มาดูงานขัดนะครับ งานขัด งานขัด ทำยังไงให้มันเนียน เนี่ยมันมีรอยต่อ ระหว่างแผ่นแผ่นแผ่น นะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีรอยต่อ นะ ร้านในตลาดทั่วไปก็มีรอยต่อหมดแต่ผมร้านผมไม่มี ผมเน้นคุณภาพ ความสวยเป็นหลัก ไม่เน้นจำนวนนะครับ เพราะว่าจำนวนผมก็ทำมาเยอะแล้วนะครับเราเน้นสวยเลย ใครอยากได้งาน สวยๆก็ เข้ามาทักได้เลย นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน เลนส์กล้องกัน เลนส์หน้าตาเลนส์ กระจกก่อน ต้องมีตัวช่วยเยอะนะไม่งั้นพระออกมาไม่สวย ใช้ อย่างเงี้ยเราจะได้เห็นงานเราสวยจริงหรือเปล่า มองเห็นนะมองเห็นนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะมันเป็นรอยต่อกัน เราพยายามแต่งให้มันไม่มีรอยต่อ ไม่ง่ายหรอกครับผมงานพวกนี้ถ้าจะทำสวยไม่ง่าย ขัด ต้องขัดประมาณไหนครับไล่ไปเรื่อยๆครับ ขัดแดนกัดขัดแบบ แกนกลางให้มันดูต่ำลงไปก่อน แล้วก็ไล่ไป ในจุดที่มัน นี่ครับ ให้มันเสมอหมดเลย งานเสมอเป็นยังไงครับงานเนียนครับ ไม่มีรอยต่อเลย ไม่มีรอยต่อมันทำให้งานเราเนียบ นะครับ และโอกาสก็มีมากขึ้นในการ ได้ลูกค้าเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเขาทำอยู่ไม่มีรอยต่อมีรอยต่อ มีรอยต่ออยู่แล้วแล้วก็มีคนทำอยู่แล้วก็ทำไปครับไม่เป็นไรแต่งานที่ผมทำเนี่ยทุกวันนี้ ผมทำไม่ทัน ผมทำงานเนียนทุกเหรียญ เห็นไหมเราแต่งแล้วมันไม่มีรอยเห็นปะ เนี่ยมันไม่มีรอยเลย เห็นไหมเนี่ยมันไม่มีรอยต่อเลยไหม เดี๋ยวเวลาขัดกระดาษทราย มันก็จะเนียนกว่านี้อีก เราก็พยายามให้มันไม่มีรอย ถามว่าแต่งนี้แล้วกระดาษด้านหน้ากากจะเสียไหม ผมเผื่อข้างไว้แล้วนะครับเผื่อหน้ากากข้างเผื่อแกนกลางของข้างแล้ว ถ้าคุณไม่เผื่อมันก็ เข้าเนื้อแน่นอนอันนี้ไม่เข้าครับเผื่อไว้แล้ว เผื่อไว้แล้วมันก็ไม่เข้าแล้วครับ ตรงไหนมันมีรอยหน่อยนึงก็มาแต่ง แต่งไปดูไป ดูมีเส้นต่อไหม คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แต่คนที่ดู TikTok ก็ไปตามที่ YouTube อีกที จะลงไปที่ YouTube งานตัวนี้ถ้าคุณทำได้แบบผมเนี่ยโอ้โหเนียนมากครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ นะ อันนี้ผมถือว่ายังรีบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีรอยต่ออยู่ดีเห็นไหม แผ่น3แผ่นไม่มีรอยต่อเห็นไหมครับ นี่ไอ้รีบๆหน่อยงานเงาเงาเนียนๆครับนี่ ทำไม่มีรอยต่อทำงาน ออกมาเนียบๆเราก็มีโอกาสในการ รับงานคนจ้างเพิ่มนะครับ เพราะงานเรา สวยและเนียนนะครับเนี่ยขัดไปแล้วเราก็ดูไป มองเห็นไหมครับขัดไปแล้วก็ดูไปว่ามันเรียบยัง มันไม่รอยมันมีรอยไหม เทคนิคนี้ผมได้จาก วิธีโป๊สีรถยนต์เนาะ ถ้าเจ้าไหนเนี่ยปะผูทำสีสวยๆเนี่ยโหไปดูครับ คนจ้างเยอะมากในอู่ เพราะงานช่างเนียนมาก ฝีมือช่างนี้แยกออกได้จริงๆครับถ้างานเราเนียน ก็มีโอกาสในการ ได้งานเพิ่ม อันนี้ก็เป็นคลิปความรู้นะครับ เห็นหลายคนทำออกมาไปขัดแกนกลางก่อนให้เงาเอานี้ไม่เป็นไรแต่แล้วแต่สูตรของใคร แล้วก็มาขัดขอบให้เงาแล้วก็มาแปะรวมกัน มันก็จะเป็นรอยต่อ3อัน ซึ่ง ตัวผมเองไม่ชอบผมชอบเนียนๆแบบไม่มีรอยเลย เนียนๆเงาๆไปเลย เงาตาแตกกันไปเลยทีเดียว ก็นั่งขัดอยู่อย่างเงี้ยครับขัดไปดูไปครับ เทคนิคอีกอันหนึ่งก็คือเวลาน้องเดินน้ำยา ฝาประกบสองข้างเนี่ย น้องเดินเยิ้มๆไปเลย เดินเยอะๆหน่อย เวลาเรากดฝาลงไปอย่างเงี้ยเราหนีบปุ๊บใช่ไหม พลาสติกอะที่มันโดนน้ำยาเนี่ยมันก็ลุ่ยออกมา จากปิ้นจากขอบเนี่ย ลุ่ยออกมาจากปิ้นจากขอบอย่างเงี้ยเนี่ยปิ้นอย่างเงี้ย รูดออกมามันก็จะแบบว่าเกินออกมาพอเกินมาปุ๊บพอมันแห้งเราแต่งปุ๊บเราแทงตะไบปุ๊บมันเนียนเลย นี่คือเทคนิค อย่าเดินน้ำยาน้อยหนึ่งครับอย่าเดินน้ำยาน้อยเพราะว่า เดินน้ำยาน้อยมันก็เป็นร่องเยอะมันร่องลึกแล้วคุณก็แก้ยาก อันนั้นก็สำคัญเทคนิคตัวนี้ใช้ได้เอาไปใช้ดู ลองฝึกบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เรา มั่นใจขึ้นแล้วทำงานได้ละเอียดขึ้น ส่วนคนที่ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆเลี่ยมพระเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทั้งช่อง YouTube ทั้งTikTok นะครับและ Facebook ผมด้วยนะครับทุกคน ส่วนคนที่อยากเลี่ยมพระก็ทักมาได้ครับนะครับทักมาในข้อความเดี๋ยวผมกลับไปตอบให้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะลงคลิป2อีกทีนะครับมาคลิปนี้ก่อน ขอบคุณมากครับ